สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ๆร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ นี่จ้ะวันนี้นะคะนี่เห็นไหม ผ้าขาวม้าล๊อตใหม่ล่าสุดค่ะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้านี่ค่ะ เราจะตัดนะคะแล้วนุ่มเหมือนว่าจะเป็นแบบว่า สงกรานต์นี้นะคะ ใส่ผ้าขาวม้าใส่ผ้าสโลงกันจ้ะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ สีสวยมากเห็นไหมคะพี่ๆจ๋านี่ค่ะหนึ่งนะคะ อันนี้จะออกเป็นแบบว่าน้ำตาลเนาะ น้ำตาลเห็นไหม น้ำตาลนะคะ สวยค่ะ น้ำตาลครีมนะคะอุ๊ยอันนี้หวานมากเลยค่ะ อันนี้สำหรับแบบสาวหวานเลยนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลมเนาะกลมครีมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ กลมครีมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขาวค่ะ แดงเนาะแดงขาวนะคะ มีกี่สีเนาะเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ มีอีกอยู่นะ นี่ค่ะ โอ้สีนี้สวยเห็นไหม นี่จ้ะเป็นสีม่วงค่ะ เฉดม่วงค่ะ ม่วงชมพูม่วงครีมจ้า แล้วก็นี่ค่ะเป็นส้ม นี่สีนี้สดใสมากเลยค่ะ สีส้มเนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่จ๋านี่จ้ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มีหนึ่งนะคะ สีม่วงจ้าหนึ่งนะคะ capture จ้า1 2 3จ้ะต่อไปจะเป็นลายนี้ค่ะ เป็นชมพูนะคะ อันนี้จะเป็น colorful นะคะ colorful ค่ะ capture จ้ะ1 2 3จ้ะต่อไปค่ะก็จะเป็นกลมครีมนะคะ กลมครีมกลมขาวนะจ๊ะ capture จ้ะ1 2 3จ้ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นขาวแดงจ้ะขาวแดงจ้ะเอา1 2 3 capture จ้ะ ต่อไปจ้ะต่อไปจ้ะอันนี้สีออกหวานนะคะ อันจะเป็นแบบว่าสีหวานแต่เป็นหลากสีนิดนึงเนาะเหมือนสีลูกขวาดนะนึกว่าสวยค่ะ นี่จ้ะ1 2 3 capture จ้ะต่อไปจ้ะต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลสีนี้เลยนะคะ capture จ้ะ1 2 3โอเคค่ะเดี๋ยวก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ่มจะไปออกแบบว่าคอลเลกชันนี้นะคะ นุ่มจะทำมาเป็นรูปแบบไหนดีนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบทรงไหนเสื้อไหนที่นุ่มทำไว้อยู่แล้วนะคะ พี่จ๋าส่งมาให้นุ่มหน่อยนะ ส่งมาให้นุ่มดูหน่อยนะคะ ว่าพี่จ๋าอยากได้ทรงไหนนะคะ ไซส์ไหนนะคะ พี่จ๋าสั่งได้เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตไปออกแบบนะคะ ออกแบบเพิ่มเติมก่อนเนาะ โอเค ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นุ่มด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ